ขอบคุณครับ
เออ
จบเพลงแล้วเรากลับมาล่าเริงเหมือนเดิม
เอออย่าพึ่งนะคะ
เมื่อกี้เกือบร้องไห้
โอ้ยเพลงเพราะมากๆเลยนะคะอินมากๆเลย
เพลงนี้มีมีชื่อเพลงว่าหยุดเวลาไว้นะครับ
หยุดเวลาไว้นะคะกำลังจะถามอยู่พอดีว่าเพลงเนี่ยชื่ออะไรเพราะเพราะมากๆนะคะ
ครับ อ๋อ
ฟังอยู่ด้านข้างนี่เกือบร้องไห้เลยทีเดียว
ค่ะ ใช่ค่ะแอบซูดซาดไป
นี่แสดงว่า แสดงว่าต้องมีความหลังกับเพลงนี้แน่นอน
อ๋อ
เพราะเพลงนี้เนี่ยเราหมายถึงนะครับคนที่มีความหลังดีๆและอยากจะหยุดเวลาไว้
เหมือนเวลานี้หรือเปล่าใช่ไหม
ผมจะอยากจะหยุดช่วงเวลานี้เอาไว้นะครับ
อ่านะคะ
ค่ะโอ้น่ารักมาก
ถามนิดนึงค่ะสำหรับทั้งสองท่านนะคะ ได้เคยใช้บริการของ CP Food Market หรือยังเอ่ย แล้วก็ใช้บริการแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ๆค่ะ
ก็อย่างออฟนะครับ
ค่ะอ่าคุณ
ก็รู้สึกว่า สะดวกสบายครับผมแล้วก็อาหารที่นี่นะครับก็ถือได้ว่าเป็นอาหารที่พวกผมเนี่ยเคยทานกันตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วละครับก็
ค่ะ
คือเรียกได้ว่ายังไงก็อร่อยอะฮะผมเดินไปหลับตาหยิบชิ้นไหนก็อร่อย
โอ้
โอ้นะ
<laughs> น่า
ย
คะ
จะซื้อเก็บไว้เป็นเขาเรียกว่าเออเก็บไว้ตุนไว้ที่บ้านนะครับยิ่งช่วงนี้ยิ่งน้ำท่วมนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนี้นี่ต้องตุนไว้เต็มบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับผม
ค่ะ แล้ว
สำหรับคุณทีค่ะ
ค่ะ คุณทีล่ะคะ
ครับทีก็ใช้บริการอยู่แล้วนะครับ CP Food Market เพราะว่ามีทุกอย่างที่เราต้องการนะครับครบครันความสะดวกไม่ว่าจะเป็นอาหารสดอาหารแห้งนะครับหรือเราอาจจะมีเวลาน้อยเราก็มาหาซื้ออะไรในนี้แล้วก็เดินออกไปทานก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครมี
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
จริงๆเดี๋ยวก่อนใช่หรือเปล่าส่วนใหญ่พิธีก็จะชอบแฟนคลับซื้อไปให้อะไร
เวลา
โอ้
ประมาณนี้ครับ
แฟนคลับนี่ฟังไว้ให้ดีๆเลยนะคะ
ครับแฟนคลับใจดีถ้าไม่มีแฟนคลับผมอดตายไปนานแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
จริงๆครับผม
ค่ะ
ปากหวานซะด้วยนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วก็ให้ทั้งสองท่านฝากผลงานนิดนึงค่ะนะคะคุณออฟก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผมตอนนี้นะครับก็จะมีวงดนตรีนะครับวงการบันเทิงนะครับซึ่ง
วงการบันเทิง
ปล่อยซิงเกิลที่สองออกมานั่นก็คือเพลงหยุดเวลาไว้นะครับก็หาโหลดฟังดูได้แล้วก็
นี่
เอ็ม วี ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับ
ค่ะ และคุณทีอะคะ
ค่ะคุณทีค่ะ
ครับตอนนี้กำลังมีคอนเสิร์ตใหญ่นะครับของพี่น้อง เอ เอฟ นะครับเรียกว่า เอ เอฟ All Season นะครับ
ค่ะ
เป็นคอนเสิร์ตรวมตั้งแต่ เอ เอฟ รุ่น หนึ่งถึงแปด เลย
โอ้
กว่า เก้าสิบ กว่าชีวิตนะครับถ้าเกิดใครคิดถึง เอ เอฟ คนไหนเนี่ยไปเจอกันได้นะครับ สิบสอง พฤศจิกายนนี้นะครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
ครับ ใช่แล้วครับก็มีทั้งเล่นกีฬานะครับแล้วก็มีเล่นเกมคือทั้งวันเลยตั้งแต่
ค่ะ
สิบเอ็ดโมงนะครับจนถึงช่วงเย็นก็คือจะมีคอนเสิร์ตใหญ่สามชั่วโมงพี่ๆน้องๆนี่ร้องเพลงด้วยกันแปดรุ่นนะฮะรวมเกือบร้อยชีวิตได้ครับ
โอ้ห้ามพลาดเลยนะคะท่านไหนที่เป็นแฟนคลับอยู่นะคะไปร่วมให้กำลังใจกันได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทุกท่านนะคะ รอคอยแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมสนุกเล่นเกม ได้ของที่ระลึกไปจากทั้งสองท่านนะคะ
อ่านะคะ
ก็ตอนนี้เดี๋ยวขอทางด้านคุณออฟก่อนแล้วกันเนาะอ่าคำถามง่ายๆเลยขอสามท่านค่ะ ขอสามท่านก่อนเลยค่ะ มาที่หน้าเวทีค่ะ ใครเป็นแฟนคลับคุณออฟบ้างเอ่ย
อ่าสามท่านค่ะ
อ่าเชิญเลยเชิญเลย
อ่าถามเล่นเกมก่อนดีกว่า